ข่าวดีและทางเลือกใหม่สำหรับผู้ป่วยไขมันพอกตับ ไขมันพอกตับเป็นภาวะที่ไขมันเข้าไปแทรกที่เซลล์ของตับ หากมีการสะสมไขมันมากกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตับ ก็จะถือว่าเป็นไขมันพอกตับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผังผืดในตับ และจะพัฒนาสู่การเป็นตับแข็ง ทั้งยังอาจนำไปสู่การเป็นมะเร็งตับได้ในที่สุดค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดภาวะไขมันพอกตับ หนึ่ง ไขมันในเลือดสูงแล้วมีการทานยาลดไขมัน เนื่องจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคอเลสเตอรอลผลิตขึ้นมาจากตับ การทานยาลดไขมันเป็นการปิดกั้นไม่ให้ตับลำเลียงไขมันไปสู่กระแสเลือด ส่งผลให้ไขมันที่ผลิตขึ้นมาจากตับไม่สามารถระบายออก จึงมีการอุดกั้นอยู่ในตับ ซึ่งเป็นสาเหตุการเกิดภาวะไขมันพอกตับที่พบบ่อยมากในปัจจุบันค่ะ สอง น้ำหนักตัวมากเกินไป อ้วนลงพุง สาม กระบวนการเมตาบอลิซึมทำงานผิดปกติ สี่ เบาหวานหรือมีภาวะดื้ออินซูลิน ห้า ทานอาหารที่มีพลังงานสูงเกินไปเป็นประจำ หก ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ ภาวะไขมันพอกตับในมุมมองของการแพทย์จีนมีสาเหตุมาจากม้ามและกระเพาะอาหารขาดความสมดุล ส่งผลกระทบต่อการย่อยและการดูดซึมอาหาร เกิดการคั่งของสารอาหารและไขมันที่เหลวและข้น ประกอบกับการทำงานของตับผิดปกติ จึงกระทบต่อการระบายพลังลมปราณของตับ ส่งผลให้ลมปราณตับอุดกั้น และการหลั่งน้ำดีลดลง จึงกระทบต่อการย่อยไขมัน จนเกิดการสะสมไขมันในตับค่ะ ถึงแม้พยาธิสภาพของไขมันพอกตับเกิดขึ้นที่ตับ แต่มีสาเหตุมาจากตับ ม้าม ถุงน้ำดี และกระเพาะอาหารทำงานผิดปกติร่วมกัน การแพทย์จีนสมัยใหม่จึงเน้นการรักษาภาวะไขมันพอกตับจากต้นเหตุ โดยนิยมใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น พร้อมทั้งบำบัดแบบองค์รวมโดยการระบายพลังลมปราณของตับ บำรุงม้าม บำรุงพลังลมปราณ ทะลวงเส้นเลือดและเส้นลมปราณ และกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด จากการศึกษาและทดลองทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า ยาสมุนไพรจีนที่อยู่ในรูปแบบของสารสกัด เป็นรูปแบบที่มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด ทั้งคงผลการรักษาได้ยาวนาน เนื่องจากสามารถสกัดและควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำและคงที่ โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อลดไขมัน โดยเฉพาะลดไขมัน แอล ดี แอล และเพิ่ม เอช ดี แอล ปรับความสมดุลของตับ ช่วยให้ตับผลิตไขมันในปริมาณที่เหมาะสม ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมและการเผาผลาญของร่างกายให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปกป้องตับ ลดสารที่ก่อให้ตับเกิดการเสียหาย ต้านอนุมูลอิสระเพื่อชะลอความเสื่อมของตับค่ะ ภาวะไขมันพอกตับจึงค่อยๆดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งยังส่งเสริมให้ตับเกิดความสมดุลและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นข่าวดีและทางเลือกใหม่สำหรับผู้ป่วยไขมันพอกตับค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากเอินเวย์ผู้นำเข้ายาสมุนไพรจีนสำเร็จรูปรายหลักของประเทศไทย ศูนย์รวมยาสมุนไพรจีนสำเร็จรูประดับพรีเมียมที่สุดจากประเทศจีน ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า